คุณตื่นหรือยัง นี่คือวิธีที่คุณแสดง สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 โดยแดเนียล สครันตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรารู้สึกตื่นเต้นเสมอ ที่ได้เห็นสิ่งที่คุณจะทำต่อไปบนโลกนี้เพื่อที่พัฒนาวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณแน่นอนว่าคุณมีการเดินทางที่เป็นของตัวเองและคุณมีการเดินทางในฐานะกลุ่มมนุษยชาติเมื่อคุณเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ในประเทศอื่นๆในที่อื่นๆที่ดูเหมือนจะไม่ส่งผลกระทบต่อคุณเป็นการส่วนตัวจงรู้ว่าสิ่งเหล่านี้กำลังส่งผลกระทบต่อจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์และด้วยเหตุนี้สิ่งเหล่านี้เป็นระลอกคลื่นจะย้อนกลับมาทีหลังมันจึงส่งผลกระทบต่อคุณด้วยเช่นกัน เมื่อคุณตระหนักว่าคุณอยู่ที่นั่นเพื่อแสดงความรัก คุณจะอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเหลือและเยียวยาจากนั้นการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและที่ใดที่สามารถช่วยให้คุณชี้ความรักและพลังการรักษาของคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องคุณรู้ดีว่าจำเป็นต้องใคร่ครวญเรื่องสันติภาพมากขึ้นเมื่อเกิดสงครามครั้งใหม่เป็นต้นเมื่อคุณมองดูชีวิตของคุณเองและสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวพวกเขาหรือสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นและคุณต้องการให้เกิดขึ้นนี่เป็นวิธีหนึ่งที่คุณจะได้เจาะลึกลงไปด้วยระดับการรับรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการและสิ่งที่จำเป็นจากคุณ คนอื่นๆในชีวิตของคุณอาจจะแสดงออกในทางที่ทำให้คุณต้องหนักใจเหนื่อยใจแล้วคุณจะรู้ว่าคนคนหนึ่งหรือคนที่แสดงออกว่าต้องการความรักที่มากขึ้นพวกเขากำลังแสดงออกมาเพราะอารมณ์ที่ยังไม่ผ่านการประมวลผลเพราะบาดแผลทางใจที่ยังไม่ระบายออกมาและเมื่อคุณเห็นมันแบบนั้นคุณจะรู้ว่าคุณกำลังถูกเรียกให้เสนอสิ่งที่จำเป็นต่อเขาในช่วงเวลานั้นไม่เช่นนั้นพวกเขาจะไม่อยู่ในชีวิตของคุณหรือพวกเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขตลอดไปต่อหน้าคุณ เรารู้ว่าการเป็นผู้ดูแลคนอื่นๆในชีวิตของคุณและ สำหรับมนุษยชาติที่เหลือนั้นเป็นคำสั่งที่สูงแต่เราก็รู้ด้วยว่าพวกคุณที่ตื่นตัวมักจะมองหาโอกาสใน การได้รับบริการที่ดียิ่งขึ้นตอนนี้การที่คุณให้บริการได้มากขึ้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องออกไปข้างนอกและเริ่มต้นสร้างมูลนิธิเพื่อปกป้องปลาวาฬเป็นต้นไม่จำเป็นต้องหมายความว่าคุณกำลังไปทัวร์พูดในระดับนานาชาติโดยที่เป้าหมายของคุณคือการให้ความกระจ่างและยกระดับจิตใจเมื่อคุณมองไปรอบๆสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของคุณและในชีวิตส่วนตัวของคุณคุณจะพบโอกาสทั้งหมดที่คุณอยากจะแสดงออกมาเพื่อแผ่ความรักส่งการเยียวยาและสันติสุขไปยังจุดที่ต้องการ ดูเหมือนเป็นคำสั่งที่สูงอีกครั้งแต่ถ้าคุณไม่พร้อม คุณจะไม่ได้เลือกที่จะจุติบนโลกในเวลานี้และคุณ จะยังไม่ตื่นขึ้นต่อหน้าประชากรส่วนใหญ่ปริมาณความเมตตาความรักและความเห็นอกเห็นใจที่คุณแสดง ต่อเพื่อนมนุษย์เป็นตัวกำหนดว่าคุณได้ตื่นตัวแค่ไหน มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณรู้ทางปัญญาไม่เกี่ยวกับการมีข้อมูลภายในเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลและกลุ่มพันธมิตรมันเป็นเรื่องของการปรากฏตัวเป็นแสงสว่างต่อหน้าความมืดทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกในเวลานี้มันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณรู้สึกและสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่คุณรู้สึกดังนั้นเราขอแนะนำให้ใช้เวลามากขึ้นโดยมุ่งเน้นไปที่ความรู้สึกของคุณและสิ่งที่จำเป็นในโลกรอบตัวคุณนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคุณที่จะรู้จักตัวเองในฐานะสัตตภาวะแห่งความรักและแสงสว่างที่คุณเป็นอย่างแท้จริง เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ